รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการรักษ์นะสุขภาพตอนโรคมือเท้าปากโรคมือเท้าปากเป็นโรคที่ต้องระมัดระวังและพบบ่อยในเด็กเล็กที่มีการแพร่ระบาดได้มากในช่วงฤดูฝนและมักจะตรวจพบเป็นประจำทุกปีซึ่งโรคนี้นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองจำเป็นต้องเฝ้าระวังและคอยสังเกตอาการที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานได้ค่ะดังนั้นนะคะเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้นเพื่อทำการรับมือหรือป้องกันค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะไปสอบถามนายแพทย์พนิษฐ์ ทักขินเสถียรอาจารย์ประจำภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะพูดถึงโรคมือเท้าปากนะคะอาจารย์หลายๆท่านอาจจะยังรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้ไม่มากพอว่าคืออะไรอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
โรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะครับที่มักจะมีการติดต่อในประชากรกลุ่มเด็กแล้วก็โดยเฉพาะเด็กเล็กเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็การระบาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงที่มีอากาศเย็นหรือชื้นนะฮะ จะเห็นได้ว่า ในทุกๆฤดูฝนที่ตรงกับช่วงที่เด็กเปิดเทอมเนี่ยก็จะมีการระบาดของโรคนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนหรือว่า พวกเดย์แคร์ ทุกๆปีนะครับ
ค่ะแล้วโรคมือเท้าปากเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
โรคมือเท้าปากปกติแล้วเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับซึ่งมีเชื้อไวรัสหลายตัวที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ไวรัสที่เจอได้บ่อยนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มไวรัสที่ชื่อว่าคอกซากิหรือว่าเอนเทโรไวรัสนะครับโดยไวรัสตัวนี้เนี่ยก็จะมีการแพร่กระจายผ่านทางน้ำลายผ่านทางน้ำมูกหรือว่าเสมหะหรืออุจจาระของผู้ติดเชื้อนะครับถ้าเกิดผู้สัมผัสเนี่ยไปรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อหรือว่าไปสัมผัสพื้นผิวแล้วเอามือเข้าปากก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อ โรคมือเท้าปากได้ด้วยนะครับ
ค่ะเมื่อเป็นโรคมือเท้าปากจะมีอาการอย่างไรบ้างคะ
โรคมือเท้าปากปกติแล้วเด็กจะมีอาการนำมาด้วยเรื่องไข้นะครับไอแล้วก็น้ำมูกนะฮะ หลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีเริ่มมีแผลที่บริเวณในปากนะครับก็บริเวณเพดานอ่อนของของในปากเนี่ยแล้วก็บางรายอาจจะมีในกระพุ้งแก้มโดยแผลพวกนี้ก็จะมีอาการเจ็บค่อนข้างมากนะครับ ร่วมกับว่าที่ฝ่ามือกับฝ่าเท้าของเด็กแล้วก็รอบๆบริเวณรอบก้นของเด็กเนี่ยก็จะมีตุ่มที่เป็นตุ่มแดงหรือตุ่มน้ำใสขึ้นซึ่งทั้งตุ่มทั้งแผลเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างเจ็บทำให้เด็กรับประทานอาหารได้น้อยลงแล้วก็ทำให้เด็กขาดน้ำขาดอาหารแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียได้มากนะครับผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนร่วมด้วยได้เล็กน้อยนะครับ โดยปกติแล้วตัวโรคนี้จะมีอาการ ในช่วงไข้ในช่วงต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วัน หลังจากนั้นไข้อาจจะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าผื่นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับ อาจจะอยู่นานประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ หลังจากนั้นผู้ป่วยก็จะหายได้เองนะครับ แต่ในเด็กบางคนนะครับ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีภาวะก้านสมองอักเสบ มีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือว่าภาวะหัวใจอักเสบจากเชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจอได้ไม่บ่อย อาจจะเจอได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นได้นะ ดังนั้น คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยควรจะสังเกตอาการของลูกของบุตรหลานของท่านนะฮะว่ามีอาการที่บ่งชี้ว่าจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่า โดยการดูว่า ลูกๆเนี่ยมีอาการเช่นซึมลง หรือว่ามีอาการกระตุกที่บริเวณแขนขาหรือกระตุกที่บริเวณที่ตาเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อย ที่เพิ่มมากขึ้น ถ้ามีอาการต่างๆที่ตามที่ผมบอกเนี่ยก็ควรที่จะพาบุตรหลานของท่านเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจดูนะครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีวิธีการรักษาโรคมือเท้าปากอย่างไรบ้างคะ
โรคมือเท้าปากโดยปกติแล้วเกิดจากเชื้อไวรัสอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ดังนั้นการรักษาจะเน้นในเรื่องของการรักษาตามอาการ เช่นการให้ยาลดไข้ การให้ยาแก้ไอ ให้ยาลดน้ำมูก เพื่อให้อาการของเด็กเนี่ยดีขึ้น แล้วก็หายได้เองในที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเด็กมีแผลในปากที่ค่อนข้างเจ็บมาก แล้วก็ทำให้รับประทานอาหารได้น้อย แพทย์อาจจะแนะนำให้ใช้ยาที่ลดอาการเจ็บปวดบริเวณลำคอนะครับ หรือแนะนำให้เด็กรับประทานอาหารที่เย็นๆ เช่นไอศครีมเพื่อให้อาการเจ็บปวดบริเวณลำคอเนี่ยมันบรรเทาลงด้วย แล้วก็อาจจะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่มากขึ้นได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ การสังเกตอาการว่าจะมีอาการบ่งชี้ว่า ลูกลูกหรือว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยมี ลักษณะอาการที่บ่งชี้ไปว่าจะมีภาวะแทรกซ้อนให้รีบมาโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ที่เป็นมือเท้าปากได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์แนะนำวิธีการป้องกันโรคมือเท้าปากค่ะ
ตัวโรคมือเท้าปากอย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะครับว่า มันสามารถมาจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อ หรือการสัมผัสสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนและอาจจะนำมือเข้าปากนะครับ ดังนั้น วิธีการป้องกันหลักๆที่จะแนะนำให้กับเด็กๆทุกคนเนี่ยก็คือแนะนำให้ล้างมือด้วยน้ำหรือสบู่บ่อยๆนะครับ ทั้งก่อนรับประทานอาหารทั้งก่อนและหลังเข้าออกจากห้องน้ำ ก็เป็นการลด การที่เชื้อเนี่ยจะปนเปื้อนที่ฝ่ามือของเด็กนะครับ แล้วก็ลดโอกาสที่จะนำเชื้อเข้าปากได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับก็จะแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ย พยายามให้เด็กรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดเสมอนะครับ เพื่อลดโอกาสที่จะมี เชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารแล้วเข้าสู่ตัวเด็กได้ครับ สิ่งที่จะป้องกันได้อีกทางหนึ่งคือในเรื่องของการป้องกันในโรงเรียนเนี่ยก็คือถ้าเกิดบุตรหลานของท่านมี ลักษณะอาการที่เข้าได้กับมือเท้าปากควรที่จะแนะนำให้บุตรหลานของท่านหยุดเรียนนะครับเพื่อลดโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อให้เด็กคนอื่นๆที่โรงเรียนนะครับ ในโรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดมีการระบาดเกิดขึ้น เช่นในห้องเรียนหนึ่งมีเด็กเป็น มือเท้าปากประมาณ สองถึงสาม คน เราก็แนะนำว่าอาจจะให้โรงเรียนนั้นปิดห้องเรียนนั้นหรือปิดโรงเรียนไปชั่วคราว นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเพื่อลดโอกาสที่จะ มีการระบาดในวงในวงกว้าง นะครับ ในระหว่างที่หยุดเรียนหรือว่าในระหว่างที่โรงเรียนปิดอยู่เนี่ยทางโรงเรียนควรที่จะมีการทำความสะอาด พื้นผิวต่างๆที่เด็กมีโอกาสจะสัมผัสบ่อย เช่นของเล่นหรือพวกเครื่องเล่นต่างๆที่หรือลูกบิดประตูหรือ ช้อนส้อมต่างๆที่เด็กต้องใช้ประจำวัน ด้วยพวกน้ำยาสารฟอกขาวก็ได้หรือเป็นกลุ่มพวกผงซักฟอกก็ได้หรือน้ำยาทำความสะอาดทั่วๆไปก็สามารถฆ่าเชื้อตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีหลักๆที่เราจะสามารถป้องกันไม่ให้ เชื้อมือเท้าปากเนี่ย เป็นปัญหาให้กับเด็กเล็กที่อยู่เป็น ในโรงเรียนหรือว่าใน สังคมของตรงของพวกเราเนี่ยนะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับรายการรักษ์นะสุขภาพได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ